จ้า วันนี้จะทำไข่น้ำจ้ะ ต้องเจียวไข่ก่อนเนาะ ไข่เจียวเราได้แล้วจ้าก็ตั้งนี้เลย นี้เลยเต้าหู้ไข่ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยจ้าไข่เจียว เราเรียกไข่น้ำเนาะ ตามด้วยต้นหอมผักชีเลยจ้า เมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่ง ไข่เจียวไม่ได้ใส่น้ำมันนะจ๊ะ ใส่นิดเดียว นี่เลยจ้า ไข่น้ำเรา น่ากินมากๆ สดน้ำร้อนๆจ้ะ โล่งคอ นี่เลยจ้า ไข่น้ำเรา ไข่น้ำจ้ะ ใส่เต้าหู้ไข่ด้วย วันนี้เมนูไข่จ้า